สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ ใครที่เพิ่งเคยมาเจอกันเป็นครั้งแรกก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาติดตามกันต่อในเรื่องของวิธีการลงทะเบียนสำหรับประชาชนค่ะ แน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปติดตามดูวิธีการลงทะเบียนนั้นเรามาย้ำกันสักนิดหนึ่งนะคะว่า โครงการคนละครึ่ง plus เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับประชาชน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้ค่ะ เวลาในการลงทะเบียน 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเท่านั้นนะคะ ส่วนเริ่มการใช้สิทธิ์นั้นจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ไปจนถึง 31 ธันวาคมนี้ค่ะ เวลาในการใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าและบริการก็คือ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะ ณ ปัจจุบันสำหรับโครงการคนละครึ่ง plus เขาแบ่งกลุ่มของการลงทะเบียนเอาไว้ 2 กลุ่มหลักๆ ค่ะ ก็คือกลุ่มที่ไม่เคยเข้ารับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อน และกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะคะเรามาดูกลุ่มแรกกันก่อนเลย ก็คือ ผู้ที่ไม่เคยรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 เมื่อปี 2565 เรียกง่ายๆว่าเป็นโครงการคนละครึ่งของลุงตู่นั่นแหละค่ะ ถ้าหากว่ายังไม่เคยรับสิทธิ์ในโครงการนั้นมาก่อน สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ขั้นตอนที่ 1 ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนนะคะ ส่วนผู้ที่ดาวน์โหลดและมีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้มาเป็นเวลายาวนานก็ต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนค่ะ จากนั้นเราก็เปิดใช้งาน G Wallet ให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ให้เราเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังณวันที่เขาเปิดให้เราลงทะเบียน มันจะมีแบนเนอร์ขึ้นมาบนหน้าแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เราเข้าแอปเป๋าตังแล้วไปกดที่แบนเนอร์นั้น ก็คือแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus นั่นแหละค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่ 3 ให้เรากดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข และยืนยันลงทะเบียนนะคะ ก็จะพาเรามาที่ขั้นตอนที่ 4 เขาจะแจ้งผลการลงทะเบียน ผ่านการแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชันเป๋าตัง และอีกหนึ่งช่องทางก็คือ SMS ถามว่านานไหมที่เขาจะแจ้งให้เราทราบ ภายใน 3 วันค่ะ ก็รอเช็คอยู่บ่อยๆ ก็แล้วกันนะคะ จากนั้นเราจะต้องเติมเงินเข้า G Wallet ก่อนเริ่มใช้สิทธิ์ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้สิทธิ์จะเติมในช่วงวันที่ 29 เลยก็ได้ เป็นวันแรกของการใช้สิทธิ์นะคะ ไม่จำเป็นต้องเติมไว้ล่วงหน้านะ เพราะว่าการเติมเงินเข้า G Wallet ทำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเติมเข้าก่อนที่เราจะใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าและบริการเท่านั้นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 6 เขาก็จะให้เราเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมไปจนถึง 31 ธันวาคมค่ะ เวลาใช้สิทธิ์ย้ำอีกครั้งว่า 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะ และแน่นอนว่าเราสามารถที่จะตรวจประวัติการใช้สิทธิ์คงเหลือบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ เขาก็จะมีเมนูให้เราได้เช็คง่ายๆนะคะ เท่านี้เองค่ะสำหรับขั้นตอนของการลงทะเบียนใหม่ ผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อนนะคะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของผู้ที่เคยรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 เมื่อปี 2565 หรือว่าโครงการคนละครึ่งของลุงตู่มาก่อนแล้ว สิ่งที่ต้องทำค่ะก็คล้ายกันนะคะ ให้เราอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน จากนั้นให้เปิดใช้งาน G-Wallet ค่ะ ต่อมาจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ให้เราเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังและกดที่แบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus เช่นเดียวกันค่ะ แบนเนอร์นี้จะขึ้นมาก็ต่อเมื่อถึงวันเวลาที่เขาให้เราได้ลงทะเบียนนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 3 ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขค่ะ กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข และกดยืนยันลงทะเบียนไปเลยนะคะ ก็จะมาที่ขั้นตอนที่ 4 เขาจะแจ้งผลการลงทะเบียน ผ่านการแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมด้วยการเติมเงินเข้า G-Wallet ก่อนเริ่มใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ จะเติมเงินวันไหนไว้ก็ได้ เติมรอไว้ตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นเนาะ ต้องรอให้เราจะได้ใช้สิทธิ์ก่อนแล้วค่อยเติมก็ได้นะคะ เติมได้ตลอดเวลาอยู่แล้วสำหรับการเติมเงินเข้า G-Wallet ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมไปจนถึง 31 ธันวาคมนี้ค่ะ ย้ำอีกครั้งว่าเวลาใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าและบริการก็คือ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ เราจะสามารถตรวจประวัติการใช้สิทธิ์คงเหลือบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ซึ่งเขาก็จะมีเมนูเหล่านี้ให้เราได้ตรวจสอบข้อมูลง่ายๆเช่นเดียวกันนะคะ รายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะสำหรับโครงการคนละครึ่ง plus นะคะ แต่ว่าเราก็ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปในทุกบริบทของโครงการนี้ค่ะ กว่าจะถึงวันที่เขาเปิดให้เราลงทะเบียน เราก็จะได้รู้ข้อมูลอย่างครบถ้วน และเมื่อถึงวันเวลาที่เขาเปิดให้ลงทะเบียน เราก็จะได้ไม่เสียโอกาสนะคะ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ได้เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ